โรงเรียนวิถีพุทธเป็นนวัตกรรมการจัดการศึกษา เน้นกรอบการพัฒนาตามหลักไตรสิกขา อันได้แก่ ศีล สมาธิ ปัญญา อย่างบูรณาการ ผู้เรียนได้เรียนรู้ได้พัฒนา การกิน อยู่ ดู ฟัง ให้เป็น ผ่านกระบวนการทางปัญญาและความมีเมตตา ก่อให้เกิดเป็นวัฒนธรรม และเป็นฐานในการดำเนินชีวิต เกือบสองทศวรรษที่มหาวิทยาลัยมหาจุฬาลงกรณราชวิทยาลัย ได้ร่วมกับสำนักงานคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐาน ขับเคลื่อนโครงการโรงเรียนวิถีพุทธ ผ่านการประสานความร่วมมือ บวร คือ บ้าน วัด โรงเรียน พัฒนากาย ความประพฤติ จิตใจ และปัญญาของเด็กและเยาวชนไทย ให้เป็นมนุษย์ที่สมบูรณ์ เป็นคนดี คนเก่งของสังคม ดำรงชีวิตอยู่ได้อย่างมีความสุข โดยมีผู้บริหารและครูเป็นกัลยาณมิตรในการพัฒนา และนอกจากนี้ได้ร่วมกับสำนักงานคณะกรรมการการอาชีวศึกษา จัดทำโครงการวิทยาลัยอาชีวศึกษาวิถีพุทธ ก่อให้เกิดผลลัพธ์ที่ดีแก่สังคมเป็นอันมาก ในวันเพ็ญเดือนสาม วันมาฆบูชา วันที่พระพุทธองค์ทรงประกาศหัวใจแห่งพระพุทธศาสนาสามประการ อันได้แก่ การไม่ทำบาปทั้งปวง การทำกุศลให้ถึงพร้อม การทำจิตใจของตนให้ผ่องใส น้อมนำหลักธรรมสามประการนี้เข้ามาเป็นเครื่องมือพัฒนาการศึกษา ให้ผู้เรียนได้รับการฝึกฝนเป็นมนุษย์ที่ประเสริฐ จึงเป็นที่มาของการจัดงาน มาฆบูชา สมัชชาวิถีพุทธ เป็นเวทีแลกเปลี่ยนเรียนรู้และรวมพลังของผู้บริหารการศึกษา ครู พระสงฆ์ และภาคส่วนที่เกี่ยวข้อง ร่วมกันทบทวน ปรับปรุง แก้ไข นำเสนออัตลักษณ์วิถีพุทธ และร่วมกันประกาศปฏิญญา สืบสานอุดมการณ์วิถีพุทธ เป็นแนวทางนำไปสู่การปฏิบัติ สร้างแนวทางร่วมกันในการดำเนินงานสถานศึกษาวิถีพุทธให้มีประสิทธิภาพ อยู่คู่กับสังคมไทย สืบต่อไป